สวัสดีครับ ผม เอ็น เอช อาร์ นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันต่อกับเจ้า อี จี หก ที่เราจะเอาไปใส่ในเกม Riceburner นะครับ สำหรับโมเดลเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้ลองทำไว้แล้ว แล้วมันไม่สามารถลดเส้นตามที่เกมมันกำหนดนั่นก็คือ เก้าพัน เส้น ผมลองทำหลายทางแล้วมันก็โมเดลมันก็จะไม่สวย อันนี้ผมก็ไปโหลดมาใหม่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะแจก เวลาเราเลือกโมเดลอะ เราควรจะเลือกโมเดลที่มันมีขนาดเล็กๆ แต่ว่ามันยังมี อ่า มีความเป็นแบบเป็นโมเดลรถอย่างนี้อยู่นะครับ นี่ อันนี้เส้น เส้นน้อยลง แต่ว่ารายละเอียดพวกห้องเครื่อง พวก อ่า ด้านท้ายด้านหน้ามันก็ยังมีอยู่ครบนะ สำหรับ อี จี คันนี้ อ่า ถ้าเพื่อนๆยังงงว่าจะหารถที่มันเส้นน้อยๆจากไหน เราก็พิมพ์ชื่อรถตามด้วย จี ที เอ เอส เอ แล้วก็ Low Poly L O W แล้วก็ P O L Y นะ Low มันจะเป็นรถแบบ Low Polygon นะครับ จะเส้นน้อยๆ พวกนี้มัน มันเหมาะกับการที่เราจะเอามาปั้นแล้วก็ลงไปในรถ เอ่อ ลงไปในเกมของเรา อ่า อย่างนี้ผมก็ทำมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ คราวนี้ผมจะมาสอนการแกะชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออก อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วตัวอื่นก็ปิดไปก่อน ส่วนมากอะภายในมันจะละเอียดมากเลยนะ และเส้นมันก็จะเกินกับที่ตัวเกมกำหนดไปเยอะ ผมก็จะทำการลบ วิธีการลบของที่ไม่จำเป็นออกอย่างผมเนี่ย ผมจะไม่เอาพวกแผงเกียร์กับเบรกมือตัวเนี้ย สมมุตินะ ผมจะไม่เอามัน ผมก็จะไปกดที่ตัวเนี้ย กดหนึ่งที แล้วก็กดที่ตัวนี้ separate อ่ะ มันก็จะแยกย่อยออกมาว่า โมเดลนี้ก็คือตัวนี้ ชิ้นนี้ก็คืออันนี้ อ่ะ สมมุติเราไม่เอาแผงนี้ใช่ไหม เราก็ดูที่มันแล้วก็กดลบ ถ้ามันเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ ให้เรากดมาที่ตัวนี้ก็ได้ Gizmo หรือว่าจะเป็น Paint ก็ได้ โมเดลของเราจะไม่ ไม่เสียหายนะ ถ้าไปกดอย่างอื่นมันก็อาจจะทำให้โมเดลเราเปลี่ยนแปลง อันนี้ผมก็ไม่เอาชุดเกียร์ ไม่เอา อันนี้ไม่เอา แผงหลังไม่เอา อ่ะ ผมเอาแค่นี้ก็ โอเค แค่นี้แล้วกัน คราวนี้เราก็มาดูเปิดดูทั้งหมดเลยครับว่ามันเข้ากับที่เรา มันเข้ากับตัวรถไหม มันมีการขาดไหม โอเค อันนี้ก็ไม่ขาดนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แต่ผม ผมจะขอย้อนกลับมาเพราะว่าผม ทำดูแล้วว่าไอ้พวกเนี้ยมีอยู่ก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วบาง บางโมเดลบาง บาง บางทีนะครับ ไอตัวบังโคลนตัวเนี้ย มันก็จะติดมากับตัว body รถเราด้วย วิธีการที่จะเอาบังโคลนตัวนี้ออก เดี๋ยวจะต้องไปทำที่ โปรแกรม Spacedraw ที่ผมให้ไว้ในใต้คลิปนะครับ อันดับแรกที่เราจะก่อนจะเอาออกไปทำ เราจะต้องทำให้มันเป็นไฟล์ โอ บี เจ ก่อนนี่ ผมก็จะมาที่รูปแฟ้มตัวนี้ ผมก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ถึงหน้าต่าง Export ตัวนี้ ผมก็จะเลือกที่ โอ บี เจ แล้วก็ Expand Selection Only ตัวนี้ติ๊กถูกไป ตัวกลางเนี้ยเราก็เอาออก แล้วตัวล่างสุดเราก็ติ๊กถูกเพื่อให้มันเข้าโปรแกรมได้ แล้วผมก็จะ Export โอ บี เจ ไปเลย อันนี้ผมก็จะขอสร้างเป็นแฟ้มใหม่ละกัน เป็นแฟ้ม Fix เพราะตัวนี้เราจะต้องแก้ไข โอเค บันทึกไป เดี๋ยวไปเจอกันที่โปรแกรม Spacedraw เลยนะครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรม Spacedraw มาแล้ว มันก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้ แล้วผมจะเอาโมเดลเมื่อที่ผมเพิ่งเอาออกมาจากโปรแกรม Nomad เมื่อกี้ ผมก็จะไปที่ตัว F ตัวนี้ แล้วก็เลือกไปที่ Export as โอ บี เจ อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> เป็นตัว Merge ตัวนี้ หรือว่าจะเป็น Open ก็ได้ ผมก็จะขอเลือกเป็น Merge นะ นี่ แล้วมันก็จะเด้งตัวนี้เราก็หา หาที่อยู่โมเดลของเรา ผมก็จะเก็บมันไว้ที่นี่ แล้วก็ Fix ใช่ไหม เมื่อสักครู่ที่เราตั้ง แล้วก็ตัวนี้กดปุ๊บ ตัวโปรแกรมเนี้ย เวลาถ้าไฟล์ของเรามีขนาดใหญ่ มันก็จะต้องรอนานนะครับ ถ้าไฟล์เล็กๆ ไม่เกิน ยี่สิบ เค สามสิบ เค เงี้ย มันก็จะโหลดแป๊บเดียว แต่ถ้าไฟล์ใหญ่ขนาด สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เค ไปจนถึง หนึ่ง เมก สอง เมก มันก็จะโหลดนานขึ้นตามระยะ ของไฟล์ของเรา ของตัวรถของเรา อย่างนี้ อ่ะ ถ้ามันขึ้นหน้านี้ออกมาแล้วให้เรากดรอนะครับ อย่าไปกดตกลง ถ้าตกลงมันคือการปิดโปรแกรมแล้วเราก็จะไม่ได้แก้นะ ให้เรารอไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่โปรแกรมมันโหลดเสร็จแล้วกันเนาะ โอเค โมเดลของเราก็โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนนี้จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือของแต่ละท่าน แล้วก็ ความใหญ่ขนาดความใหญ่ของไฟล์ของแต่ละท่านด้วย ของผมไฟล์มันก็ หกร้อย เค ก็ รอนานใช้ได้ก็ประมาณ สามสี่ นาที แต่บางไฟล์เนี่ย ผมอาจจะรอถึงเกือบ สิบ นาทีก็ได้ นะครับ ถ้าไฟล์มันใหญ่ๆ ไฟล์ของเราก็มาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะแกะตัว ตัว front fender หรือว่าบังโคลนตัวนี้นี่ ขั้นตอนแรกก็ให้เราไปที่ลูกศรตัวนี้ครับปึ๊บแล้วก็ไปที่ face ตัวนี้ปึ๊บกดที่ face นี่ แล้วลูกศรมันจะมีลูกศรตัวเนี้ย ของมันอยู่ก็เป็นตัว cursor รูปบวกตัวนี้ผมจะวงไว้ให้นะครับ เราก็แค่เลื่อนมันเข้าไปหาจุดที่เราอยากจะให้มัน เป็นนะเอาอย่างนี้ผมก็ซูมออกมาหน่อยอ่ะนี่ ตอนเราเลือกมันก็ ถ้าเรายังไม่ปล่อยมือมันก็จะมีเส้นสีเหลืองพวกนี้อยู่ พอเราเราปล่อยมือปุ๊บนั่นก็คือเราเลือกเส้นนั้นแล้ว มันก็จะเป็นเส้นสีชมพูอย่างนี้ คราวนี้เราก็ไปกดที่ ยู วี con ปุ๊บตัวนี้ แล้วเราก็ดูก่อนนะก่อนตัด ก่อนแกะมันออกมาอ้าว ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือว่าไอตัว ยู วี อะมัน ตัว ยู วี มันก็รวมไปกับ ด้านข้างทั้งหมดเลย ซึ่ง เราไม่ได้ต้องการอย่างนี้นะ เราต้องการแค่บังโคลนหน้าอย่างเดียว อันนี้เราก็ต้องมาแกะทีละชิ้นทีละชิ้นกันเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มจากที่แกะง่ายๆที่มองเห็นง่ายๆก่อนก็อย่างเนี้ย ขอบของซุ้มล้อผมก็จะค่อยๆแกะค่อยๆเลือกไปทีละอัน ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะ ถ้าอยากให้เรารถเราดูสวยหรือว่าดูดีอ่ะ ไม่ต้องรีบครับ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเลือกไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง อ่าประมาณนี้แล้วกัน ผมก็เลือกประมาณหนึ่งแล้วก็ผมจะมาที่นี่ครับ new obj จุด ผมก็จะติ๊กถูกให้มันเป็นสีฟ้า แล้วผมก็จะกดที่ detect ตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ จะสังเกตได้ว่า ตัวตอนนี้ body ของเราโดนแกะมาแล้วที่เราเลือกมาเมื่อสักครู่นี้ อ่ะนี่นะครับ เราก็แกะออกมันออกมาแล้ว เราก็ ปิดมันก่อนละกันไปที่ V แล้วก็ unhide all object ตัวนี้ กด อ่ากด hide select object ขอโทษนะครับ พูดผิด <laughs> กด hide select object ตัวนี้ อืม เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราแกะไปถึงไหนแล้ว ครับอันนี้ผมก็จะยังต้องแกะลงไปข้างล่างลงไปเรื่อยๆนะ อ่าผมจะ ผมจะแกะมันไปก่อน แกะมันต่อแล้วกัน อันนี้ชิ้นส่วนบังโคลนบังโคลนหน้า ผมก็จะให้เป็นชิ้นส่วนของ body เลย เราก็ค่อยๆแกะ ค่อยๆเล็ง ค่อยๆเลือกครับ ถ้าเรารีบมากมันก็ โมเดลเราก็จะไม่สวยตามความรีบของเรา มีเวลาให้มันมันก็จะสวยตาม ที่เราต้องการนะ อ่าอย่างนี้ ผมก็เล็ง ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เลยแหละ อ่า อ่ะ ประมาณนี้ ผมก็กดที่เดิม detect ออกมา แล้วก็ V hiding selection object ตอนนี้เริ่มช่องมันเริ่มหายไปแล้ว เราก็ลองมาดูกันอีกที อ่ะ กดที่ face แล้วก็จิ้มไปที่โมเดลที่เราอยากเอาออก คราวนี้ก็กด ยู วี con เหมือนเดิม อ่ะ ถ้าอย่างนี้แปลว่า ไอตัวเส้นของเรายังเชื่อมอยู่นะ เราก็หาจุดที่มันไม่เชื่อม แล้วก็กดไปที่ว่างๆทีนึง คราวนี้เราก็ไปหา หาต่อเรื่อยๆว่ามันยังเชื่อมกันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า นี่ข้างล่างไม่ได้เชื่อมแล้ว ปึ๊บ อ่ะ ข้างบนนี้ จิ้มไปจึ๊บ ตัวเสา A เสา B ตัวเนี้ย มันเชื่อมกันอยู่ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ เลือก อ่ะ เลือกจิ้มมันไป ไม่ให้มันเชื่อมกัน ผมก็จะเลือกประมาณนี้ อืม อ่า ตัวนี้ไปด้วย อีกตัวหนึ่ง มันจะซ่อนๆอยู่หน่อย อ่ะ นี่ พยายามดูมุมดูอะไรให้เรียบร้อยนะ บางทีมันก็มี มีซ่อนกันอยู่ อันนี้ผมก็ไม่เอาแล้วกัน อืม อ่ะ ประมาณนี้ ตัวนี้ตัวปึ๊บ เอาเลือกไปแล้วนี่หว่าปึ๊บ ตัวนี้อีกตัว โอเค D detect ออกมาแล้วก็ V hide select อ้าว ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังเชื่อมกันอยู่ ตัวนี้ อ้าว เอามันมาด้วยแล้วกัน อีกตัวหนึ่ง hiding เสร็จ ปึ๊บ คราวนี้เราก็มาดูกันว่าที่เราตัดออกไปเนี่ย มันไม่เชื่อมกันแล้ว เราก็มาที่ fake เหมือนเดิม กดไปที่โมเดลเราเหมือนเดิม แล้วก็ con จะสังเกตได้ว่าคราวนี้มันจะเลือกเฉพาะที่ที่เราต้องการ เพราะว่าเราตัดการเชื่อมต่อของมันไปหมดแล้ว คราวนี้เราก็กด detect ออกมาปึ๊บ แล้วไอ้ที่เราตัดออกไปอ่ะ เราอยากจะรวมให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็เลือกที่ Object ที่เราซ่อนไว้เนี่ย ตรงนี้นะครับ วิธีการเปิดหน้าต่างนี้เราก็มันจะมีเส้นสีขาวใช่ไหม สองเส้นข้างบนกับข้างล่าง แล้วก็จะมีสีเขียวตัดตรงกลาง ให้เราจิ้มไปที่เส้นสีขาวแล้วก็สไลด์ออกมาด้านขวา อ่า ด้านซ้ายนะครับ อ่ะ จิ้มไปแล้วก็สไลด์ออกปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่างนี้ออกมาให้เราเห็นแล้ว อ่ะ คราวนี้ผมก็จะเอาเส้นที่มัน ที่มันหายไปหรือว่าที่เรา hiding ไปเมื่อสักครู่ เพื่อเชื่อมกับตัวนี้ปุ๊บ หรือไม่เราก็กดตัว V แล้วก็ unhide all object อ่ะเส้นมันก็กลับมาแล้วแต่มันอาจจะดูงงหน่อย ผมก็จะ เลือกที่ตัว object ตัวนี้ แล้วก็ ผมก็จะเลื่อนหน้าจอให้ไอตัว cursor มันอะ โดนกับชิ้นส่วนใหญ่ๆ ที่เราเพิ่งตัดออกมาเมื่อสักครู่นี้ คราวนี้เราจะไปรวม เราจะรวมกันเราก็มาที่เครื่องหมายวนๆตัวนี้ปุ๊บ อืม กดมาแล้วหน้าต่างมันก็จะเปลี่ยนไป ให้เราหาคำว่า combine ตัวนี้ครับ ปุ๊บ อ่ะ กด combine เสร็จ ไอ object ที่เราเลือกไว้เมื่อเมื่อสักครู่สองชิ้นใช่ไหม มันก็จะรวมกัน อ่ะ อันนี้ปุ๊บ เราเราก็เลือก object ของเรา combine ทำไปเรื่อยๆครับ อ่า เสร็จแล้วครับ อ่า บังโคลนหน้าฝั่งซ้ายของเรา ปุ๊บ อ่า อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำ ขั้นตอนเดิมเลยนะ เหมือนกับเมื่อสักครู่ที่เราทำเลยนี่ โอเค สองตัวนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ front fender หรือว่าบังโคลนหน้าเนี่ย คราวนี้เราก็เลือกสักฝั่งหนึ่ง เอา cursor เนี่ยไปจิ้มก็ได้ สักฝั่งหนึ่ง แล้วก็มาจิ้มอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ combine คราวนี้ผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น front fender โอเค ตัวนี้เราก็จะเก็บไว้เป็นอะไหล่แต่งเป็น front fender ตอนที่เรานำเข้า body เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วิธีการ export โอ บี เจ ไฟล์ไฟล์ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยใน Spacedraw แล้วเนี่ย เราจะเอากลับไปรวมกับ Nomad เหมือนเดิมก็ กดที่ F แล้วก็ export as โอ บี เจ ปึ๊บ กดไป แล้วคราวนี้เราจะต้องหาที่อยู่ในไฟล์ก็ตัวสีฟ้านะครับ อืม อย่างเนี้ยผมก็จะตั้งชื่อไฟล์ก่อนละกัน เป็น eg body final ละกัน อ่ะ ผมก็จะกดย้อนกลับก่อนนะ แล้วคราวนี้ผมก็จะมาหาที่อยู่ไฟล์ของเรา มันจะอยู่ใน fix อ่ะ แล้วผมก็ กดโอเค ถ้าใครขึ้น select อ่า only selected เนี่ย มันจะส่งไฟล์ที่เราเลือกไว้ก็คือ front fender ที่เรา mark ไว้เนี่ย สีชมพูกับพวกสีเหลืองสีเขียวพวกเนี้ย ส่วนสีฟ้าที่เราไม่ได้ mark ไว้อะมันก็จะไม่ได้เอาออกนะ เราก็ต้องติ๊กถูกออกก่อน แล้วก็กดโอเค โอเค ไปเจอกันใน Nomad เรากลับมาที่โปรแกรม Nomad แล้วเรียบร้อย คราวนี้เราก็เอาที่เรา Export ออกมาเมื่อกี้ Import มันกลับเข้ามา Add the screen Add to screen เมื่อสักครู่เราเป็นเราตั้งชื่อมันว่า อี จี Body Final ใช่ไหมแล้วก็กดมาเลย แล้วคราวนี้โมเดลของเราอ่ะ มันจะทับกันอยู่กับตัวที่เรา Export ออกไป เราก็ลบตัวเก่าได้เลย อย่างอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ อันนี้จะเป็นไฟล์ตัวเก่า ผมก็ลบไฟล์ตัวเก่าไปเลย อ่า เราก็จะได้ตัว body มันแล้วก็ front fender เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ เราจะไม่เอา front front fender ใช่ไหม บางคนนะแล้วก็ปิดปิดตามันไป เราก็เลือกพับ แล้วก็มาด้านล่าง Simple Merge ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย หรือว่า เราจะมาอย่างนี้ก็ได้นะ เราแค่เลือกติ๊กถูกข้างหน้าสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราไปที่ไฟล์ แล้วก็ Export เลย เราจะทำงานได้ง่ายขึ้นในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ขั้นตอนก่อนที่เราจะเอาตัวรถเข้าไปในไฟล์เกมเนี่ย อ่ะ แล้วก็ Export ไปเลย ให้มันขึ้นอย่างนี้ครับ ติ๊กถูกที่ Export Selection Only เอาออก อ่า Export Vertex Color เอาออก ไม่ต้องติ๊กถูก แล้วอันสุดท้าย Export Normal ก็ติ๊กถูกไว้ แล้วก็กด Export โอ บี เจ ไปเลยปุ๊บ คราวนี้ก็จะตั้งชื่อ Civic อี จี เดี๋ยวมันจะซ้ำกัน ผมก็จะเป็น Civic อี จี Body F I R S T อ่ะ S T First นะครับ แล้วเราก็วนกลับไปอยู่ที่ Space Down เหมือนเดิม โอเค เรากลับมาที่ Space Down แล้ว ตัวโมเดลนี้เราได้ Export ไปเรียบร้อย เราก็ไปที่ F จะเป็น New Screen ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ผมจะทำการลบเลยนะ ผมก็จะไปเลือกที่มันแล้วก็ delete เลือกที่ที่อยู่แล้วก็ delete อ่ะ คราวนี้หน้าจอเราว่างแล้ว เราก็ import มันเข้ามา ผมจะใช้คำว่า merge นะ แล้วผมก็จะไปที่อยู่ไฟล์ของมัน มันอยู่ไหน อยู่นี่ ที่ fix อ่ะ แล้วก็มีเมื่อสักครู่เราตั้งชื่อ Civic อี จี Body First ใช่ไหม แล้วก็กดจิ้มไป แต่ไฟล์ หนึ่งจุดสามเก้า เมกก็รอนาน นานมากด้วยนะครับ ก็กดไปแล้วก็กดรอ รอจนกว่ามันจะมานะครับ นานแค่ไหนเราก็ต้องรอ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกันนะ ขออภัยท่านผู้ชมด้วย ผมจะต้องตัดคลิปจบลงเพียงเท่านี้เนื่องจากมันจะยาวเกินไปหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ